เคยสอนนักเรียนแล้วแบบนักเรียนไม่ฟังอารมณ์เสียแล้วปาแก้วใส่แม่งให้หัวแตกเลยปะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ บอสอ่านข่าว EP ที่ 23 แล้วนะครับ ใน EP นี้นะครับก็จะเกี่ยวกับข่าวที่กำลังดังในตอนนี้เลยสำหรับใครที่ดูข่าวบ้างนะครับ ใครไม่ดูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรื่องมีว่ามีเด็กคนหนึ่งอายุ 17 ปีนะครับเรียนอยู่ชั้นม 5/10 นะครับชื่อว่านางสาวนฤดีจอดสันเทียนะครับหรือว่าน้องทรายนั่นเองนะครับเล่าแบบว่าสั้นๆเลยนะคือน้องทรายเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่าเรียนพละอยู่ใช่ไหมครับเหตุการณ์ไม่รู้เป็นไงมาไงอ่ะคุณครูเขาก็บอกว่าน้องทรายเนี่ยเขาแบบไม่เชื่อฟังใช่ป่ะแบบไม่ยอมทำตามคำสั่งไม่นั่งอะไรเงี้ยก็เลยปาแก้วใส่เว้ยแต่พอปาแก้วปุ๊บเนี่ยมันไปโดนกกหูด้านซ้ายของน้องทรายเข้านะครับทำให้ตอนเนี้ยน้องทรายนะครับปากเบี้ยวหน้าผิดรูปเพราะว่าดันไปโดนเส้นประสาทนะแล้วก็ทำให้ตาเนี่ยปิดไม่ได้ด้วยคือเรียกว่าแบบมีสิทธิพิการได้เลยนะครับหลังจากที่ไปตรวจในโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลแล้วอะไรเงี้ยนะข่าวนี้นะครับทางอาจารย์เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจปาใส่นะเขาตั้งใจปาให้แบบว่าชนกำแพงเพื่อเป็นการตักเตือนเด็กเฉยๆว่าเฮ้ยเนี่ยคุณอยู่ในโอวาทนะอย่างงู้นอย่างงี้ใช่ไหมครับน้องทรายพูดมาว่าเนี่ยคุณครูเนี่ยพูดว่าไอ้ มึงเนี่ยทำไมไม่นั่งวะกูพูดตั้งหลายทีแล้วไอ้ ทำไมแบบว่าเนี่ยกูเนี่ยตั้งใจจะปาให้หัวมึงแตกเลยนะคำประมาณเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ตรงบ้างบางคำแต่ผมว่าก็ใกล้เคียงแล้วกันยังไงก็แล้วแต่นะครับผมไม่สนใจว่าคุณครูก็จะพูดจา ผมแค่รู้สึกว่าการเป็นอาจารย์เนี่ยคุณไม่ควรปาของใส่นักเรียนปะวะคืออาจารย์คิดอะไรอยู่อะครับคือรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วใครที่มีสุขภาพจิตอย่างนี้นะผมว่าไม่ควรเป็นอาจารย์สอนนักเรียนนะครับใครดูคลิปนี้อยู่ก็รบกวนแชร์ไปให้อาจารย์เห็นด้วยว่าอาจารย์ครับมึงควรพิจารณาตัวเองหน่อยนะครับอารมณ์เสียอย่างนี้ไปต่อยมวยไหมอาชีพไทไฟท์อาจจะเหมาะสมกับมึงมากกว่านะครับแล้วก็ฟังความข้างเดียวไม่ได้นะครับก็มีคนที่เขาอ้างว่าเขารู้จักน้องทรายแล้วก็มาโพสต์ Facebook ว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทรายเนี่ยเขาเนี่ยแบบไม่ฟังอาจารย์อารมณ์ว่าแบบแอบเล่นมือถือนะครับแล้วก็ยืนไม่ฟังอาจารย์คือเป็นเด็กดื้อคนนึงอะแล้วก็อาจารย์ก็เลยแบบหมั่นไส้แบบไม่ไหวแล้วเว้ยปาแก้วใส่แม่งให้หัวแตกเลยก็เลยทำให้ข่าวนี้มองได้หลายแง่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนตัวความคิดผมผมก็รู้สึกว่าคนเราเนี่ยครับไม่ควรทำร้ายกันนะพูดแค่นี้พอแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่8นะครับแล้วก็ผ่านมาแล้วเป็นเดือนแล้วเนี่ยน้องทรายเขาก็ยังไม่หายนะครับแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายกับครูหลายรอบนะครับแล้วก็เหมือนครูไม่เคยมาขอโทษขอโพยอะไรเลยยังไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ครบอีกด้วยคุณครูก็บอกว่าเนี่ยถ้าอยากได้เพิ่มนะครับก็ไปฟ้องเอาเองก็แล้วกันสุดท้ายแล้วน้องทรายตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือโดยมูลนิธิปวีนานะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลยันฮีเข้ามาให้คำปรึกษาแล้วก็ทำการรักษาให้ด้วยอย่างนี้สิถึงจะโอเค หน่อย ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาจะเอายังไงต่อนะครับ ก็เตรียมตัวโดนฟ้องได้เลยนะครับผมว่าเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันมาไกลแล้วนะครับ ก็โชคดีนะครับ my friend ไม่เอาไม่อยากเป็นเพื่อนมึงโอเค อาจารย์เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นนะครับ โดยจริงๆแล้วอาจารย์อาจจะมีเจตนาดีก็ได้นะครับ เพียงแค่แสดงออกมาอย่างผิดวิธี จนทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะพิการถาวร และจากที่ได้พบเห็นข่าวกันในเรื่องการทำร้ายร่างกายและจิตใจจากผู้ที่อยู่ในบริบทที่มีอำนาจมากกว่าอยู่บ่อยครั้ง สิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นคืออะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเคครับงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็ต้องเริ่มย้อนไปตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับพูดถึงในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในสมัยอดีตกาลนั้นรูปแบบการบ้านการเมืองเป็นลักษณะการยึดครองอำนาจแบบขั้นบันได พลังของอำนาจก็จะลดหลั่นลงมาตามลำดับขั้น จึงไม่แปลกเลยที่จะมีระบบทาสและระบบเจ้านายเกิดกันขึ้น กลับมาในยุคปัจจุบันกัน เมื่อเวลาผ่านไประบบทาสได้ถูกยกเลิกออกไปจากสังคมไทยแล้ว แต่แนวคิดจากสมัยนั้นก็ยังหลงเหลือจนมาถึงทุกวันนี้นะครับมันกลับไปแฝงอยู่ในรูปแบบอื่นๆเช่นการปลูกฝังว่าโตขึ้นไปแล้วต้องเป็นเจ้าคนนายคนจุดประสงค์ตรงนั้นมันเพียงแค่อยากให้สบาย หรือไปแฝงอยู่ในสถานะทางสังคมอย่างที่เห็นกันตามข่าวที่ได้พบกันบ่อยๆ ข้อที่หนึ่งครับคือการที่บอกว่าตัวเรานั้นรู้เท่าไม่ถึงการนะครับหรือว่าไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา อันนี้ผมว่าไม่ work เพราะว่าเรานั้นต้องกลับไปดูลึกๆว่าสาเหตุทั้งหมดที่เราใช้คำนี้ได้อะเป็นเพราะเราทำไมเราไม่มีสติใช่ไหมเราเลยรู้เท่าไม่ถึงการ คือเข้าใจเลยว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันอีกว่าอะไรมันส่งผลอะไรนะครับอย่างเช่น ถ้าผมทะเลาะกับคนอื่นแล้วผมมีอารมณ์ชั่ววูบผมรู้เท่าไม่ถึงการผมเลยไปต่อยเขาเนี่ยมันใช้ได้ไหมอาจจะต้องมีการ test สติของคนเรานะครับผมไม่รู้ว่ามันมีการ test อะไรได้บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ควรต้องลองแหละ อาจจะบอกว่าใครที่สติน้อยกว่าสมมุติ 89 สติคะแนนเงี้ยก็ไม่ควรจะเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยครับข้อที่2นะครับคืออีโก้ทิฐิหรือว่าการที่เอาตัวเองนั้นเป็นผู้ถูกนะครับเรื่องนี้ไม่มีใครสามารถไปบอกคนคนนั้นได้เลยนะครับถ้าเขาไม่เห็นมันด้วยตัวเองนะครับมันลึกซึ้งมากเลยเรื่องนี้ผมว่าถ้าเกิดคุณยังหลุดออกมาไม่ได้อะผมว่าคุณไม่ควรไปสอนใครได้โอเคครับข้อที่3นะครับความอยากเอาชนะนะครับข้อนี้นะครับหลายๆครั้งมันก็มาจากการที่แบบว่ากลัวเสียฟอร์มแล้วต้องรักษาหน้าตัวเอง เพราะว่าหน้าคุณนั้นหล่อเหลามากกูทำมาตั้งหลายสิบปีนะครับกว่าจะได้ลุคที่ได้ขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่กล้าแพ้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียฟอร์มอะไรอย่างงี้ตรงนี้นะครับมันไม่เท่เลยนะผมบอกเลยว่าถึงคุณชนะในการสู้ครั้งนี้ แต่ว่าลึกๆแล้วในใจคุณก็รู้เองว่าคุณเป็นผู้แพ้นะครับข้อที่4นะครับการขาดการยับยั้งทางอารมณ์ อันนี้ผมว่าอาจจะ work ตรงที่เราไปทำข้อสอบที่มันคล้ายๆกับข้อหนึ่งขึ้นมาแล้วกันอาจจะเป็นข้อสอบที่ชื่อว่าการ test การยับยั้งอารมณ์ของคนเฮ้ยผมว่าอาจจะมีอยู่แล้วนะเป็นเหมือนแบบพวกคนที่แบบ anger management ใช่ไหมแบบไอ้เหี้ยอารมณ์เสียสัสๆแล้วแบบว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไอ้พวกนี้เป็นอาจารย์ไม่ได้นะครับทุกคนคิดว่าในข่าวนี้นะครับใครถูกใครผิดครับน้องทรายถูกหรือผิดยังไงบ้างหรืออาจารย์คนนี้ถูกผิดยังไงบ้างนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ Note 7นะครับคือโทรศัพท์ของ Samsung รุ่นใหม่นั่นเองนะครับเป็นโทรศัพท์ที่ยังไม่ได้เข้าเมืองไทยนะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไรโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับก็ถูกไหลลงไปในทุ่งข้าวสาลีและบูมกลายเป็นโกโก้ครันช์นั่นเองนะครับโอเคเอาจริงมันก็คือมันระเบิดนี่แหละนะครับหลังจากการตรวจสอบแล้วนะครับก็ค้นพบว่ามันมีปัญหาของขั้วแบตเตอรี่นั่นเองนะครับซัมซุงเขาก็ เลยออกมาทำการรักษาเรื่องนี้อย่างไวโดยการเรียกโทรศัพท์ทั้งหมดคืนนะครับแล้วก็รุ่นใหม่ที่แก้แล้วเนี่ยออกไปเปลี่ยนให้ แต่บังเอิญว่าไอ้รุ่นใหม่เนี่ยนะครับมันผลิตไม่ทันไงเพราะว่ามันขายดีมากอะจนแบบว่าไอ้รุ่นที่ซ่อมแล้วอะมันต้องใช้เวลาผลิตเขาก็เลยเรียกคืนก่อนแล้วก็เหมือนแบบรุ่นใหม่มาค่อยมาเอานะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็รอไม่ได้ก็เลยซื้อ iPhone ไปก่อน ซึ่งก็เข้าใจเขาอะนะหุ้นของ Samsung นะครับตกลงไปเยอะมากเลยนะครับใครรู้ตัวเลขจริงก็ไปดูในตลาดหุ้นได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวต่อมาอีกว่าเด็ก 6 ขวบนะครับใช้โน้ต7แล้วก็ระเบิดคามือเลยนะครับหลังจากสืบสาวราวเรื่องลงไปแล้วนะครับว่าคนพบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่โน้ต7เว้ยแต่มันก็เป็นโทรศัพท์ Samsung เหมือนกันที่ชื่อว่า Samsung Galaxy Core Prime นะครับก็ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับพี่ Samsung เท่าไหร่เพราะว่ามันก็คือยี่ห้อเดียวกันนะครับก็มีข่าวว่าตอนนี้ที่ฝรั่งเศสก็เรียกคืนเกือบหมดแล้วแล้วก็จะปล่อยคลื่นสัญญาณออกไปบังคับเครื่องที่ยังไม่ถูกคืนให้ใช้การไม่ได้เพื่อป้องกันอันตรายนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มทำหรือยังนะครับคือโทรศัพท์รุ่นนี้มันระเบิดหลายรอบมากนะครับมีระเบิดครั้งหนึ่งระเบิดแรงมากทำให้รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยไหม้ทั้งคันกันเลยทีเดียวนะครับก็เลยมีกฎหมายออกมาใช้นะครับว่า Note 7 ของ Samsung เนี่ยนะครับห้ามใช้การบนเครื่องบินนะครับคือเปิดก็ไม่ได้ห้ามทำอะไรกับมันเลยนะครับเดินทางได้อย่างเดียวความอันตรายมันไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์รุ่นนี้หรอกมีโทรศัพท์ยี่ห้อจีนแบบกะโหลกกะลาเครื่องละ500เยอะแยะที่แบบว่าอันตรายกว่านี้เยอะมากนะครับมึงควรไปคุมพวกนั้นด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนในเครื่องบินสำหรับในเมืองไทยนะครับตอนนี้ Samsung ก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่า Note 7 รุ่นที่จะเข้ามาขายในเมืองไทยนั้นเป็นรุ่นที่ซ่อมแล้วนะครับก็จะไม่มีปัญหาขั้วแบตเตอรี่ขอให้ทุกคนที่ซื้อโชคดีนะครับว่ามันจะไม่ระเบิดนะครับจริงก็คงไม่ระเบิดหรอกก็เขาซ่อมแล้วเนาะถ้าเป็นช่วงนี้นะครับควรซื้อโทรศัพท์รุ่นอะไรดีครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะมีคนทำภาพมาล้อเลยด้วยนะครับเป็น Galaxy Note 7 NE นะครับคือย่อมาจาก Non Exploding Edition แปลว่ารุ่นไม่ระเบิดแล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ตลกดีนะโอเคเอาเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ like subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับเจอกันไปละ bye bye bye.
Okay, I came up with that whoop. I slide up in that. Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop. Okay, we.